เตะเดียวเสียวไปถึงสรรพากร มูลนิธิเสียภาษีแบบไหน ปางช้างที่จดในรูปแบบบริษัทเสียภาษีแบบไหน ซึ่งคนละแบบกัน ถ้าเข้าเงื่อนไขว่ามีรายรับสามรายการดังกล่าวข้างต้นเนี่ย ต่อให้มีร้อยล้านก็ไม่ต้องเสียภาษีแม้แต่บาทเดียว มูลนิธิหรือศูนย์อนุรักษ์เนี่ยเขาเสียภาษีอย่างไร ถ้าเกิดว่าเป็นมูลนิธิเนี่ยก็จะคนละประเด็นกับเรื่องของการเป็นบริษัท ถ้ามูลนิธิเนี่ยมันก็ต้องมีการจดเพื่อวัตถุประสงค์ในการทำกิจกรรมบางอย่าง ซึ่งก็จดมูลนิธิโดยที่ต้องไปจดกับกรมการปกครองกับอำเภอกับเขตที่เราอยู่ว่าเราจะจัดตั้งมูลนิธิเพื่อวัตถุประสงค์อะไร ทั้งมูลนิธิและสมาคมเนี่ยขึ้นกับกรมการปกครอง เช่นเดียวกันกับสมาคมผู้สอบบัญชีภาษีอากรก็ต้องไปจดกับกรมการปกครอง แล้วก็เป็นสมาคม ฉะนั้นสมาคมกับมูลนิธิเนี่ยเสียภาษีเนี่ยไม่เหมือนกับบริษัทหรือนิติบุคคลประเภทอื่น มูลนิธิเนี่ยเสียภาษีจากยอดรายรับก่อนหักรายจ่ายใดๆ ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย สมาคมผู้สอบบัญชีภาษีอากร หรือมูลนิธิช้าง หรือศูนย์อนุรักษ์ช้าง ถ้าไปจดในลักษณะนี้เนี่ยเราจะเสียภาษีจากรายรับก่อนหักรายจ่าย ฉะนั้นไม่ได้สนใจเลยนะครับว่ารายจ่ายเท่าไหร่จะขาดทุนหรือไม่สนใจแต่เรื่องของรายรับ ถ้ามีรายรับเข้ามาหนึ่งล้าน ก็เสียภาษีบนเพดานหนึ่งล้านนั่นเลยนะครับก็เรียกว่าเสียจากฐานรายรับก่อนหักรายจ่าย แต่ว่ามูลนิธิมูลนิธิหรือว่าสมาคมหรือศูนย์อนุรักษ์ช้างถ้าไปจดไว้ในลักษณะแบบนี้เนี่ยจะมีรายได้อยู่สามประเภทนะครับที่ได้รับยกเว้น รายได้แรกก็คือรายได้ค่าบำรุงหรือค่าลงทะเบียนจากสมาชิก ถ้าเขามีสมาชิกอยู่ มีการจ่ายค่าบำรุง ค่าลงทะเบียนสมาชิก กรณีแบบนี้รายได้ตัวนี้ได้รับยกเว้น หรือรายได้ตัวที่สองก็คือทรัพย์สินเงินที่บริจาคให้ ตัวที่สามก็คือทรัพย์สินเงินที่ให้โดยเสน่หา ก็คือไม่ได้มีการขายตั๋ว สมมุติว่ามีปางช้างที่เป็นมูลนิธิ มีคนเข้ามาเที่ยวดูช้าง แล้วก็จ่ายใส่กล่อง ไม่ได้มีการเรียกเก็บ ถ้ากรณีแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นการให้โดยเสน่หา หรือมีการบริจาคให้ มูลนิธิก็ไม่ต้องเสียภาษี ฉะนั้นถ้าเกิดถามว่าเอ๊ะมูลนิธิทำไม มีเงินได้เยอะ มีกำไรเยอะไม่ต้องเสียภาษีครับ ถ้าเข้าเงื่อนไขว่ามีรายรับสามรายการดังกล่าวข้างต้นเนี่ย ต่อให้มีร้อยล้านก็ไม่ต้องเสียภาษีแม้แต่บาทเดียว นี่ก็เป็นช่องหนึ่งของข้อกฎหมายในมุมของภาษี ฉะนั้นหลายๆบริษัทเนี่ยก็จะมีการวางแผนภาษีโดยใช้มูลนิธิหรือสมาคมก็ไม่แปลกนะครับ ถ้าใครเพื่อนๆนักบัญชีไปศึกษากฎหมายในเรื่องของมูลนิธิหรือสมาคมเนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับในการที่จะวางแผนภาษีเพื่อประหยัดภาษีหรือเป็นทางออกในการจ่ายค่าใช้จ่ายบางบางอย่างออกไป เพราะว่ามูลนิธิหรือสมาคมเนี่ยสรรพากรจะไม่ได้ตรวจสอบในมุมของค่าใช้จ่าย จะตรวจสอบแต่ในมุมของรายรับ เพราะรายรับถ้าไม่เข้าเงื่อนไขก็ต้องมาเสียภาษี ทีนี้รายรับอะไรบ้างที่ต้องเสียภาษี รายรับที่ต้องเสียภาษีก็เช่นถ้าตามข่าวมีการเก็บตั๋วเข้าชมจากนักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างนี้เป็นต้นรายได้ประเภทนี้เนี่ยถือเป็นรายได้สี่สิบวงเล็บแปดถ้าเก็บเงินเก็บทำกิจกรรมนะครับมูลนิธิแต่ทำกิจกรรมได้เก็บรายได้จากนักท่องเที่ยวนะครับค่าตั๋วเข้าชมค่าอาบน้ำช้างค่าขี่ช้างรายได้เหล่านี้นะครับไม่ต้องสนใจเลยว่าจะบริษัทมูลนิธิจะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ก็คิดเลย สองเปอร์เซ็นต์ จากยอดรายรับหรือรายได้นะเช่นปีนี้มีรายได้จากการขายตั๋วนักท่องเที่ยวอยู่หนึ่งล้านบาทก็คิดเลยครับ สองเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับหนึ่งล้านก็คือ สองหมื่น บาทก็เสียเท่านั้นเองแล้วก็จบเลยแต่ถ้าเป็นรายได้ประเภทอื่นนะครับที่เป็นสี่สิบวงเล็บหนึ่งถึงวงเล็บเจ็ดเช่นปางช้างนี้ขายลิขสิทธิ์โลโก้ช้างให้กับปางช้างอื่นเพราะปางช้างนี้มันดังนี่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะถ้าขายลิขสิทธิ์มันจะกลายเป็นสี่สิบวงเล็บสามได้ค่าลิขสิทธิ์มาล้านหนึ่งก็จะเสียภาษีเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สนใจว่ามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมพูดแบบเร็วๆนะครับว่ามูลนิธิก็จะมีรายได้ที่ได้รับยกเว้นส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นรายได้ที่ต้องเสียภาษีบนฐานรายรับก่อนหักรายจ่ายฉะนั้นมีรายได้เท่าไหร่เสียภาษีเลยถ้าเป็นรายได้สี่สิบวงเล็บหนึ่งจนถึงวงเล็บเจ็ดก็ไล่เรียงไปเนาะเงินเดือนค่านายหน้าค่าสิทธิ์ค่าเช่าดอกเบี้ยถ้าอยู่ในหนึ่งถึงเจ็ดเนี่ยมีรายได้ต้องเสีย สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนหักแต่ถ้าไม่เข้าหนึ่งถึงเจ็ดเช่นขายตั๋วก็เสีย สองเปอร์เซ็นต์ นี่ก็จะตอบในส่วนของมูลนิธิต่อมาเรามาดูว่าถ้าเกิดเป็นบริษัทที่เป็นข่าวล่ะบริษัทที่เป็นข่าวเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับว่านักสืบโซเชียลเนี่ยไปหาข้อมูลมาแล้วว่ามีงบการเงินที่ยื่นต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยตั้งแต่ปีหกสอง หกสาม หกสี่ หกห้าเนี่ยก็มีรายได้หักต้นทุนหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยปรากฏว่าในปีหกสองเนี่ยมีกำไรอยู่ประมาณห้าล้านบาทแล้วก็เสียภาษีประมาณหนึ่งล้านบาทซึ่งก็เสียในอัตรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นปางช้างที่เป็นข่าวเนี่ยเขาจดในรูปแบบของบริษัททั่วไปนะครับก็เป็นนิติบุคคลฉะนั้นไม่ใช่มูลนิธิแล้วไม่ใช่ศูนย์อนุรักษ์ช้างแล้วเป็นบริษัทที่จัดประกอบกิจการนำเที่ยวให้ความบันเทิงกับคนที่มาในปางช้างไม่ว่าจะเป็นการขี่ช้างอาบน้ำช้างเป็นต้นพอปีหกสามเนี่ยเขาก็มีรายได้นะครับแต่ว่าหักด้วยค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยปรากฏว่าขาดทุนหนึ่งล้านบาทปีหกสี่ก็เจอโควิดกลับเป็นขาดทุนไปถึงเกือบเก้าล้านแต่พอปีหกห้าเนี่ยมีรายได้เกือบห้าสิบล้านบาทสรุปแล้วก็มีกำไรในปีหกห้าเนี่ยประมาณเจ็ดล้านกว่าบาทแต่ปีหกห้าถึงแม้จะมีเจ็ดล้านกว่าบาทเนี่ยพวกเรานักบัญชีก็รู้นะครับว่าหกสาม หกสี่เขาขาดทุนสะสมมาหักกำไรก็ยังไม่เสียภาษีอยู่ดีท้ายแล้วในปีหกห้าก็ยังไม่เสียก็ต้องลุ้นว่าปีหกหกเนี้ยปางช้างนี้เนี่ยหรือบริษัทนี้เนี่ยจะเสียภาษีเท่าไหร่ฉะนั้นก็กลายเป็นจุดเพ่งเล็งเพียงแต่ว่าเขาเรียกว่าตามมาตรฐานของนักบัญชีทั่วไปเนี่ยสิ่งที่จะต้องไปตรวจสอบสรรพากรอาจจะต้องเข้าไปดู ต้นทุนเขาเนี่ยมันจริงไหมมันมีการจ่ายค่าเช่าช้างมีการหักค่าเช่าแล้วหรือยังนะที่จ่ายหรือมีการขายตั๋วเนี่ยให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยมีการจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มครบไหมวิธีการตรวจสอบของสรรพากรในยุคปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะตรวจสอบจากข้อมูลหลายๆด้านพร้อมกันสันนิษฐานว่านะครับหรือตั้งข้อสังเกตว่าถ้ามีการรับเงินโดยมีการโอนเงินเข้าบัญชีอันนี้ก็จะตรวจสอบง่ายหน่อยเพราะเส้นทางการเงินมันชัดเจนแต่ถ้าเกิดมีบางรายการที่ไม่ได้ผ่านเข้าบัญชีบริษัทหรือบางรายการที่ผ่านเข้าบัญชีก็จริงแต่สแกนผ่านไปในนามบุคคลเนี่ยมันอาจจะไม่ได้โชว์ในงบของบริษัทแต่วิธีการตรวจสอบของสรรพากรเขาก็จะมีการตรวจสอบว่ารายได้กับค่าใช้จ่ายมาสอดคล้องกันไหมเช่นยกตัวอย่างว่าในปีก่อนๆเนี่ยคุณจ่ายค่าน้ำค่าไฟยังไงบ้างในการที่ดูแลปางช้างหรือถ้าเกิดว่ามันมีการจ่ายค่าเที่ยวควานช้างยังไงบ้างมันสอดคล้องสัมพันธ์กับรายรับไหมเช่นอาจรายรับอาจจะตกหล่นแต่ว่ามีการพาช้างรายละเอียดในการขี่ช้างมีกี่รอบกี่รอบต่อวันอันนี้ก็เป็นเกณฑ์การตรวจสอบที่ผู้ประกอบการอาจจะมองข้ามไปอาจจะลงรายได้ไม่ครบอาจจะลงรายจ่ายเกินมากกว่ารายได้สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นหลักฐานตรวจสอบให้สรรพากรเนี่ยเข้าไปตรวจดูว่าปางช้างเหล่านี้เสียภาษีครบถ้วนแล้วยังวันนี้เนี่ยนะครับการเสียภาษีเนี่ยมันยังคงเป็นเรื่องที่ผู้ประกอบการเนี่ยต้องทำให้ถูกต้องไม่ว่าคุณจะอยู่ในรูปแบบของบริษัทหรืออยู่ในรูปแบบของมูลนิธิแต่ว่าจากการที่เราได้ดูข้อมูลเนี่ยถือว่าปางช้างแห่งนี้มีรายได้ค่อนข้างจะดีมากมีรายได้ปีหกห้าเนี่ยเกือบห้าสิบล้านเนี่ยต้องไปตรวจสอบดูนะครับว่าในฐานะนักตรวจสอบเนี่ยว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยมันสูงเกินไปไหมทำไมรายได้กำไรก็ยังเหลือในเกณฑ์ที่ไม่ได้มากเพียงพอการตั้งข้อสังเกตเหล่านี้เนี่ยนำไปสู่การตรวจสอบเอกสารและตรวจสอบกับระบบนิเวศที่เกี่ยวข้องการสรุปโดยสั้นๆว่ามูลนิธิเสียภาษีแบบไหนปางช้างที่จดในรูปแบบบริษัทเสียภาษีแบบไหนซึ่งคนละแบบกันรวมทั้งเรื่องของการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มถ้าเกิดเก็บตั๋วเข้าชมถ้าเกินล้านแปดซึ่งเกินล้านแปดแน่นอนนี่ก็อาจจะเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่สังคมเรียกร้องให้เข้าตรวจสอบก็บอกแล้วว่าเตะเดียวเสียวไปถึงสรรพากร